เริ่มเลยนะครับ พลุวิจิตรเจ้าพระยาสะพานพุทธนะครับ คืนวันที่สิบสี่คืนวันอาทิตย์นะครับ เราขึ้นมาถ่ายบนยอดตึกให้ชมนะครับ ชมบรรยากาศ สวยๆของกรุงเทพมหานครนะครับ ผู้นี้จะมีวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ มีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกแปด นะครับ เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ไม่มีพลุนะครับ เพิ่งเริ่มมามีตั้งแต่วันที่ห้าธันวาเรื่อยมานะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้อยู่ในช่วง ถวายความไว้อาลัยสมเด็จ พระพันปีหลวงนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ การแสดง พลุ ประกอบแสงสีซาวดนตรีงานวิจิตรเจ้าพระยาสะพานพุทธนะครับ ดูบรรยากาศสวยๆครับกรุงเทพมหานคร